ขอจุ่มก่อนแล้วกันหิว อย่างน้อยกูได้ข้าวไม่อดตายแล้ว อุ้ย อุ้ย เงิน40,000อุ้ย <coughs> ไร ไอ้บ๊อบหรือเปล่า
จ่อ
มึงไล่ปล้นหน่อยดิบางคนมีเงินตั้ง 4-5 หมื่นไอ้เหี้ย เฮลเฮล
กูลงรถปุ๊บกูล็อกรถเลยนะ
เออ ให้กูลงก่อนนะไอ้สัตว์ ว่ามึงไปแล้วขังกูทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยนะเว้ย กูเคยแล้วกูเคยรอบหนึ่งละ ไปกับไอ้เหี้ยบางมั้ง ยังอยู่ปะ
อยู่เพียบเลยเพียบเลย
ไม่เดี๋ยว เข้าก่อนก็ได้มา กูดึงเวลาให้
ว่องไวว่องไว
ล็อก เอาเลย
ยังพี่ต้องรอก่อน
ไหวดึงได้ดึงได้
เพื่อนมายังอ่ะ
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
เล่นดู
กูตัดให้กูตัดให้ ตัดให้
โอ้ย
ตายตายตายสวยสวย ขัดไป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 
กลับเลยกลับเลย
บุดอยู่ แล้วคนเหลือพี่เปรมเอาพี่เปรม
เราไปไหนหมดวะ
อำเภอลัง
ผมออกมาหลังสุด
ตาย
ออกมาหลังสุดแต่ลงคนแรก
เย็นใจเย็น
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
สองคนใจเย็น
เสือไกด์กูไปไหนอะ
เขาชุบเพื่อนเขาชุบเพื่อนเขาชุบเพื่อน
ไหนไหนชุบตรงไหนพี่ตรงไหนชุบตรงไหน
ที่เราไปตอนแรกที่เราไปตอนแรก
ข้างหลังเขาตื่นมาแล้วข้างหลังเขาตื่นมาแล้วเพื่อน
ช่วย หน่อยครับ
อย่าปล้นเด็ดขาดเลยนะ
ชื่ออะไรเนี่ย มีเอดีไหม
แต่งกันเอง เอาดิเกียร์เอาดิ
ข้างหลังมานะข้างหลังมาแล้วนะข้างหลังมาแล้วนะข้างหลังมาแล้วข้างหลังมาแล้ว
สวยเซล่า อีกได้เนี่ยถ้ามากันแล้วลงกันนะ
ลืมเปล่า ลืมเปล่ากูเก่ง
สวยเซล่า มาแล้ว
ไม่ต้องแยกไฟไม่ต้องแยกไฟ
ไม่ต้องแยกไม่ต้องแยก
ไม่ต้องแยกไฟชุบชุบชุบใครมี AED ชุบเพื่อนใครมี AED ชุบเพื่อนไม่ต้องแยกไฟ เฮ้ยเขาเอาเพื่อนเขาเอาเพื่อนไปตรงกู สวยแทงไปพี่แมท ผมไปให้เล่นผมไปให้เล่น เดี๋ยวผมเข้าหลังให้ผมทุบหนึ่งที
ทำไมผมยังโดน
ตายตาย หลังเข้า
อนิเมะกันเอง แต่ว่าซีโร่ สวย สวยมิดเอาเดเอาเด มิดเสียเวลา เสียเวลามิด หมัดเปล่ามันเยอะนะ คนนี้ไม่หมัดเปล่าน่าจะไม่มีอาวุธมั้งกากินังอะ อาวุธน่าจะยังไม่ทุกคนมั้ง
ต่อดิ
เอาเด หวานมาเดซันมาส้มเอาเด ไอมิดต้องแบกอะไรมิด ไอมิดแบกไอมิดแบกไอมิดแบก มิดน้องเอาหน่อยเฮ้ย หน่วงหน่วงหน่วง เอาดิเฮ้ย ไหว แต่ถ้าเขาเล่นชุบอะพอพลิกได้เลยนะ เนี่ยไอ้หมัดเปล่าเนี่ยไปวิ่งไล่ชุบเนี่ย ชุบตัวมีอาวุธขึ้นมา สบาย คนเยอะ มิด เรียบร้อยไม่ไหว ชุบหมดไม่ได้ต้องไม่ฆ่าตัวชุบเขาด้วย ชุบหมดไม่ได้ ต้องไปเล่นชุบหมดไม่ได้ ตัวมี่เนี่ยต้องไปไล่ฆ่าตัวแทงนั่นแหละ นัวเอานัวกันเองเอาตายเอาตายกันเองเอาหมด
พี่ชุบแล้วมังกรอ่ะพี่ชุบมังกรแล้ว
โอเคโอเคโอเค
ไอ้หลงไอ้หลงไอ้หลงชุบไอ้หลงดีกว่า หลงหรือมังกรวะ
จำกูไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยพาปิดปากสีแดง
แม่งเอ้ยผิดคนไม่ไปชุบไอ้หลงดิไม่ชุบไอ้หลงคนนึงดิ ไอ้หลงไปปั๊มดิ
เอาได้นะแต่ไปปะ
โรคไอเซล่ามึงโรคอะไรเนี่ย แต่รู้ว่าไอทิศแม่งเอาผมแค่นั้นแหละตอนแรกอะ
ตำรวจมา
แทงตำรวจได้นะแทงตำรวจได้นะแทงตำรวจได้นะเล่นให้สุดเล่นไปเลย แทงตำรวจได้มึงแทงได้แทงไปเลย
โทษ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 ปล่อยก่อนเดี๋ยวผมปล่อยให้เดี๋ยวผมปล่อยให้ก่อน แป๊บนึงนะผมปล่อยให้ก่อนแล้วเดินหนีแยกกันก่อนนะครับ
สัตว์มึงจะหนีไม่ได้มาดิเฮีย
เอามาเอามา
หนีหนี ไปมีไม้มาตีหัวดิ นี่นี่นี่เปมเปมหนีเปมเปม
สายเสาสายเสา
โต๊ะเนี่ยเพื่อน เล่นทีละคนทีละคนสลบ เพื่อนก่อนได้นะเว้ย
มีบ้านมีบ้านมีบ้านมีหายอยู่หายอยู่
ค่อยเล่นค่อยเล่น
ตรงกูตัวนึงนอนอยู่ตรงกูเนี่ย
ในหัวแดงอ่ะสวยเนี่ย
ภาพเลยตำรวจอ่ะตีเลยตำรวจตีตำรวจด้วยตีตำรวจด้วย ขอจุ่มก่อนแล้วกันหิว อย่างน้อยกูได้ข้าวไม่อดตายแล้ว อุ้ย อุ้ย เงิน40,000อุ้ย <coughs> ไร ไอ้บ๊อบหรือเปล่า มึงไล่ปล้นหน่อยดิบางคนมีเงินตั้ง 4-5 หมื่นไอ้เหี้ย เฮลเฮล เฮล
เข่งเข่งเข่ง
ใครไม่เอาโทรศัพท์ป้าสีขาวนี่ก็ของแร่นะ เฮ้ยไปช่วยเพื่อนก่อนเพื่อนโดนตำรวจเฮ้ยไปช่วยเพื่อนก่อนเฮ้ย เอาดิตำรวจอ่ะ คุณหลัง คุณปล่อย ไปปล่อยบัง โอ้ยเชี่ยติดที่อะไรวะ ใส่เกาะใส่เกาะ เฮ้ยกูโดนอะไรอ่ะ อันนี้ไม่ไอ้นิดเดียว ผิวนักนะตำรวจ อุ้ยแรงอันนี้แรงอันนี้แรง
แรง
แรงนะแรงนะเราเล่นแรงนะ
แรง
เราเล่นแรงนะเราเล่นแรงนะ
แรงจัดเลยอ่ะ
นี่แน่เอาไปหนึ่งแผล เราเล่นแรงนะ มาคุยกันดีๆดีกว่าสวย นี่เดี๋ยวผมเอา700เนี่ยไปเย็บแผลเมื่อกี้ <laughs> หัวปูดเลยอ่ะเมื่อกี้ตีมาหัวปูดเลยอ่ะ
ดูดิดูดิ ไม่เหลืออะไรแล้วตัว
ได้มา40,000เว้ยเฮ้ย เจอ
ให้รู้เหรอให้รู้
เจอกลุ่มทรัพย์เจอกลุ่มทรัพย์
ต้องไม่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 ต้อง ก็ไว้นี่เนี่ยไว้ในนี้
ตำรวจเข้ามาเลย
ไอ้เกาะนี่เราขโมยได้ป่าวะ
ไม่ได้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 
ห้าม
ขโมยก่อนนะ
ใครไม่มีกล่องมาเอาผมได้นะไอพอมีกล่อง
ไปปะไอ้เหี้ย ไปเคลียร์หมดแล้วไปเหอะบัง
ไป
นี่
ได้หมดก่อนนะ ไป
นี่
จบมาแล้ว40,000คนหนึ่ง
บอกให้นะเซตนี้นะ
มึงเอา เนี่ยตัวเนี้ยมีบูปินแดง
อะไร บูปินแดงทำไมอ่ะ
ไม่มีบูปินไม่มีบูปินแดงเยอะ
เนี่ยไม่มีบูปินแดงเนี่ย
ไหนวะ
อย่าเอาเลยเชื่อกูเถอะ
แล้ววะ
เอาไงอ่ะ
ไปปะบัง
สั่งสอนปะล่ะหรือว่าไง
ทำเลย
เออ
มึงจะเอาเหรอมึงจะเอาก็เอา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่ก็เอาไม่มีบุปินให้หมด
มันสองมัน
ทีเดียว
ไม่เอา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 
ไม่ที่ไม่เอาเพราะอะไรรู้เปล่าไม่เอาเพราะว่าเอาออกมาเล่นเอาออกมาเล่นไงก็เห็นเอาออกมาเล่นเออ
ให้ออกมาเล่นจะได้หนุกไม่งั้น
ก็ไม่เอา
ของพี่เฉินอะมึงเอากี่ขวดเอาไปก่อนก็ได้
พี่เผารถมันก็ได้นะพี่
เออไล่เผารถไป
นี่ GTB แดง
รถใคร ในตรงตู้แล้วไม่ใช่รถเอารถออกแล้วนะครับผมจะเผารถนะ
อ๋อโอเคครับ
แยกออกไปหน่อยแยกออกไปหน่อย
รถมาอยู่ไหนอะของงัดหน่อยดิเผื่อมีไอ้นี่ งัดล้อใช่ไหม
ออกหน่อยครับ
รถประชาชนรถใครเอาออก
อันนี้แล้วแต่
ไม่ได้นี่นะ
ใช่ใช่ใช่
มีศพ
เอาบาร์ก่อนเอ้ยรถคันนี้งัดหน่อยดิ
งัดอยู่ครับพี่
บินไม่คันนู้นนี่120 โลอ่ะสีดำอ่ะ
120 โลไม่ใช่รถมันนี่
ไม่ใช่รถมันก็เฮี้ยแล้วมันไม่มีใครอยู่หรือไม่ใช่หรอ
ไอ้สีแดง
งัดให้หมดเลยงัดให้หมดเลยงัดให้หมดเลย
ลง
เออมีที่งัดปะ
ที่งัดเหรอครับพี่ ไม่มีครับไม่มี
เด็กหน่อยโชว์เด็กหน่อย โชว์หน่อยเหรอเท่านี้
แล้วใครขับไปไหนอะ ไม่แล้วใครขับ120 โลไปไหนอะ
มีเกาะหรือเปล่า
อ๋ออยู่ตรงนู้น
ก็เหลือ4 ตัว
มีของปะบิลลี่
มีเฮฟเฮิร์บแดงพี่600ผมว่าไม่น่าใช่รถมันอ่ะ
เอาไปก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อน หมดยังไงจอน รถไข่วะเฮิร์บแดง
พี่ตรงนี้ใครมี AD บ้างอ่ะขอสักอันสองอันเดี๋ยวพี่ ใครมี AD บ้าง
เอ้ยมาช่วยขนหน่อยดิฮัลโหลมาช่วยขนหน่อย
ได้พี่ได้ไปครับ
กระเป๋า
1314ครับพี่
ได้25โลพี่1496
ขอบคุณครับ
พี่เขาเหลือเท่าไหร่วะ
ผมได้30โลครับพี่131
30พี่
เพื่อนผมกดคนเงินนะพี่
ชื่ออะไร
1314ครับว่าง30โล เฮ้ยว่าง29พี่29
เราไม่รู้นี่ว่ารถใครอ่ะ
ไปพี่
นี่ป่ะพี่1314ครับ
รถมาจุดคันนึงคันแดงของใครวะกูเรียแดงอ่ะ
ไอ้บินคันนี้มัน
เราไม่รู้ว่ารถใครอะครับ
งานได้หมดงานได้หมด
ฟังลองคิดสภาพดิถ้าอันนี้คือการถ้าเรามีแบบอุ้มได้เนี่ยเราปิดเลเวลเนี่ยเดี๋ยวมันหายหมดอ่ะ เวอร์เลยนะบอกให้
โชว์ก่อนโชว์ก่อนโชว์ก่อนเฮ้ยมึงอุ้มศพไปตรงที่ครับอาวุธดิ
พี่เอาตังค์โอ้โหพี่เยอะพี่ก็คานเปลี่ยนพี่ก็มาถือมาก็ได้ ไม่เป็นไร
มีไร
เลข622
แล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
เอาเหรียญพัดหน่อยวะ
ฝั่งหนึ่งมืดฝั่งหนึ่งรถ
เนี่ยบอกหมอให้เข้ามาเอาเลย
เป็นไงพี่ตีแฟมทำดีไหมนี้อันนี้คือแฟมทำดีไหม
ตำรวจได้
อะไรนะ
ลบหน่อยเฮ้ย
นี่แฟมดีไปพี่เลยนะ
แต่ได้แต่ถ้ามึงข้างนอกก็โดนไล่นะ
สารออกมาโชว์
แค้นบ้างเหรอวะ ปิดบอกไงว่าโทนี่
พี่หลงครับ ให้หมอเข้ามาเลยไหมพี่หรือว่าไง
เดี๋ยวพี่ส่งข้อความไป
ได้ครับหมอ standby เราแล้วพี่
นี่
ใจเย็นใจเย็น
กากินังเดี๋ยวกูทำอะไรให้
หมอมาเลยพี่เขารออยู่ตรงนู้นอ่ะ
บอกไปแล้วข้อความหมอ แต่หมอเขาน่าจะรอตำรวจมาเนี่ย cover มั้ง
พี่ต้องให้ตำรวจเนี่ยในอีโวเอาตำรวจไปก่อน
ใช่วะไอ้จอนไอ้เฮียเอ้ยสภาพ
ไอ้กูไปเจอคันนึงรถมันมีโทรศัพท์30-40 เครื่องเลยสัตว์เยอะ
ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่บังครับเปล่าพี่
แล้วพี่บังอะดิ
ใช่เหรอ
GTB ดำแล้วพี่บัง
ไม่ GTB สีฟ้า
ไม่ GTB สีฟ้าใช่ครับพี่บัง
โถ่เฮียไอ้จอดเฮียตรงนั้นนะตรงโซนมันอะถามจริงวะ
หลงเอแคทจะคุยด้วยพี่
เอาไปเลยครับ
เอาไปเลยครับเอาไปเลยครับ
เอาไปเลยครับ ไอ้แคท มันอยู่ไหนอะ
ไปเลยพี่โซ่เดี๋ยวหมอไปเอง
ก็ไป